เจ้าขายของบอกแล้วเนาะ
โอ้ย โอ้ย
บ่เอาบ่เอา
เร็วๆมันสิเศร้าด่านก่อน
เดี๋ยว กูจะจำไว้เป็นเด็ดขาดเลยบัด
ย่านไหนขันย่าน
ตลกสุดหนานี่เล่นทำไมเด้อ
มึงต้องเป็นผู้คิดขึ้นมามุกนี่
คิดก็ว่าได้เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดบาปบ่ให้เว้ย
มันเมิดไปเดี๋ยวนี้ไป
ตัวตัวตัวตู้เพื่อนเรื่อยไหม
มันเมิดมันจะเปียก เอา เอามันยังอยู่สองก้อนเหมือนต้น
เนี่ย
น้ำแข็งจะได้จังบ่ละลายบัด คือเป็นแล้วแล้ว
มันบ่แม่นควันน้ำแข็ง
แม่ยังนี่
โอ้ อันพากันแกล้งน้องแกล้งนุ่งซื้อได้อยู่เนี่ย
โอ
คุ้ม
้
ว้าย
จริงๆคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆ
เอาคุณหมอมาฉีด
เอาเปิดดากออก
เปิดได้
ระวัง
เอามาแล้วมาแล้วเอาเอาเอามา
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเนาะเล็งดีๆหมอ
เอาเลยคุณหมอเลย
บ่บ่บ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณหมอ
จ๋า
ขอเถอะน้องฉันตายแท้หาวิธีใหม่เถอะไป
ได้เลยค่ะ
โอ้ยมาแบบนี้ก็ตายทุกคนเนาะ
เป็นไงย้ายไป
บ่ไหวแล้ว
วันนี้แล้วว่าว่าบ่ผิดเป้า
อะไรเนี่ย
ผิดเป้าแน่นอน
ไม่ยัง
เส้นทางของเข็ม
โอ้เส้นทางของเข็ม
อ๋อเป็นอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นใหม่
ชิ้นใหม่
ค่ะ
โอ้สงสัยสั่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเนาะ
บ่ได้มาจากสหรัฐ
มาแต่สายหมอ
ร้านขายเบ็ดซิด
เอาเอาเฮ็ดจังไหนเนี่ย
มัดใส่ดากมันไป
มัดใส่ดาก
รับรองว่าบ่ผิดเป้าบัดนี้
อืม
อ่ะย้ำตัว
ดากกับบ่มีงาให้มัดครับเอ้ย มันต้นไม้คือมีงาวะ
เอาคุณหมอเฮ็ดจังไหนเนี่ย
ปล่อยเข็มไปตามเส้นนี่แหละ
โอ้ปล่อยเข็มมาตามเส้น
มายังก่อน
เขาเอิ้นมาฉีดแบบลอยฟ้า
ว่าเข็มมาตามเส้น ว้าย
มันจังบ่พลาด
เฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีอันนี้
เอาให้ได้ดีจ้ะ หนึ่ง
หวานหลง
อย่าเลี้ยว อย่าเลี้ยวมาได้มันสิยานเข็ม สอง สองครึ่ง ใกล้จะสามแล้วนะ
โอ้
อันมันคือภาษาโลดเนี่ย
จัก อากองก้อนไหม
เดี๋ยวหมอหมอ
ฮะ
เสียงหยัง
สัญญาณเตือนภัย
โอ้
หนึ่งสองสาม
อ้า โอ้ย
เป็นไหน
บอกว่าเล่นว่าเล่น
เป็นไหน
เจ็บแล้ว
เจ็บหลายบ่
เจ็บแล้ว
เขาเลิกบ่
เลิก เข็มแบบไง
พี่แม่เข็มบ่หันเข่าไงพี่
บ่ทันหอดติ
ยัง เป็นยังคือเก็บก้อนอยู่เนี่ย
จักแล้วว่ายานมันเนาะ
มันก็พอโดนแล้วผู้หนึงไปกันเข็มไปมันก็พอถึกแล้วเนาะ
มันจับไปเห็นอย่าง
สงสัย
สงสัยอะไร
คุณหมอใส่ยายังไง
ยาบำรุงร่างกาย
คุณหมอต้องใส่ยาบำรุงเลือดนะ
จ้ะ
เพราะว่าแกเป็นคนบ่ขยันปานใดนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าบ่แข็งแรง
จ้ะเพราะว่ายาขวดนี้หนูผสมมาวัตถุยาล่ะค่ะ
ครับครับครับเชิญคุณหมอเลยครับ
สาม อีตึง
หมอ
เป็นยังไงสบายดีหรือยัง
คือเหตุจังซี่
เห็นยังคะ
เมื่อกี้นี่คือนับหนึ่งถึงสามอยู่คนไข้เขาก็ตั้งหลักได้
อ้าวก็สิมานับอยู่หันจังเลยกันว่าไม่ได้ฉีดอีก
บัดนี่คือพอนับหนึ่งถึงสามแบบนี้น้องฉันตายไผรับผิดชอบนี่
บ่มีปัญหาเพราะว่าหมอนี่จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ว้าย
เอ้าเข็มกูไปใส่บัด
แกล้งน้องเตี๋ย เบิ้งอยู่นี่แกล้งกันเนี่ยคนเนี่ย
เว้ยเว้ย
โอ้ย
เป็นไหนใครแน่ไป
บัดนี่แหละกูจะฉีดหมอน่ะ
หมอกระยานคือกัน
เป็นไหนอีฝ่ายเอ้ยยาหมอดีน่ะ
นะเพราะแม่นยาหมอดี
ยาหมอใด
ยาหมอจื้น
ตัวยาหมอจื้นกับทรงไข่ตัวละ
เออนั่นละ
สีแรกก็สวงสวง
เออ
ป้า มีกำลังมังซาขึ้น
เย็นขึ้นแล้ว
เออดีเนาะ นายเรียกว่า
เล่นเลี้ยงไม่คือมึงว่าละไฟ
อีฝ่าย
ยัง
หมอเขาฉีดยาให้แล้วมึงมีแห้งแกล้งหมออีกน้อยมึงเนาะ
แน่แหละ
ยืนมึงกันน่ะ
ลงจากเตียงมึง
สู้มีกำลังตัวละ
เป็นยังสีปิ้นปิ้นบ่หือสีจังได สีกระดือ
สีซื่นซื่นบ่เป็นคือดือ
สีซื่นซื่น
ซื่นซื่นซื่น
เอาลอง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 ยางมึง ยางยางต่ำยายหมดยางต่ำยายหมดเออเวลากลับเวลากลับมายางยางแบบทหารเด้อ เอายางแบบทหารเอาหนึ่งสอง ทหารแม่ โอ้
แน่นอน
กึ่งกล้ามกึ่งกล้ามแบบใช้งาม
แบบใช้งาม
เออกึ่งกล้ามแบบใช้งาม
กล้องกล้องส่องมากล้องส่องมา แบบใช้งามนะ
แบบใช้งาม โอ้ดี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 
โอ้ลวงแล้ว
อยากอยากกินเขาไปก่อน
เขาก็ไม่อยาก
อยากก๋วยเตี๋ยวไป
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อยาก
อยากของหวานไป
ของหวานก็ไม่กินไม่อยากเลย
อยากยังเลย
อยากถอน
อยากถอนเอาถอนถอนถอน
อ่ะ ชะ งงงงักมันเป็นงงงักงักเอองงงักงักมันเป็นงงงักงักมันเป็นกะอึกกะคักมันเป็นชึกชึกชักชักมันเป็นอยากเงยจักกักมันเป็นบักคึกบักคักติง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 ตัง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ส่งลงเสียงลิงมันเป็นส่งลงเสียงลิงส่งลงเสียงลิงมันเป็นส่งลงเสียงลิงมันเป็นบ่ลงบ่ลิงมันเป็นคือโซ่บ่เก่งมันเป็นลินลินเซ็งเซ็งมันเป็นลงลงเองลิงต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 ิงจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน เอ้า มาขึ้นมาประเสริญมาแกมมาออมแกมาคืองะงะขั้นใดมาถอนละสวงละสวงละจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอะอะ มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอะอะขั้นถอนคือสีสวงมามันเป็นอูอูอะอะจังสั้นเราจังสีซักติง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 ยัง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว เอ้า ส่งลงเสียงเลงมันเป็นส่งลงเสียงเลง ส่งลงเสียงเลงมันเป็นส่งลงเสียงเลงมันเป็นบ่ลงบ่เลงมันเป็นคือโซ่บ่เข่งมันเป็นนินนินเซ็งเซ็งมันเป็นลงลงเองเลงติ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 งตังตำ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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน กินโลมาขึ้นมามาขึ้นมาแกมมากอมแกมมางืองะงะคันใดมาถอนแล้วสวงงะสวงงะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีเสืองมันปิดสมัยมันปิดอูอูอะอะ มันปิดสมัยมันปิดอูอูอะอะขั้นถอนคือสีสงวะมันปิดมีเยอะวะวะจังสั้นเอาจังสีซะตึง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 ยัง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 จังสีมันต้องถอนนะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้นี่มาแม่นฝังได้
โอ้โห ปาดอีนางฝ่ายเอ้ย
เออ
ปีนี้มันต้องถอนมึงคือคักคือแน่แท้ อันปีหน้านี่ออกอัลบั้มใหม่อย่าลืมอัลบั้มนี่เด้อ
อัลบั้มใด
อัลบั้มมันต้องเผา
ว้า
ว่าเผาละขี้ข้านหาฟืน
มันไม่ได้หา
มันต้องถอนนี่มันต้องถอนชุดใหม่ของปอยฝ้าย เอาพี่น้องเขาถือใจไปถือใจไป
ถือใจ
เอามวนแน่บ่มวนแน่บ่
มวน
คันมวนเอาอีกบ่
เอาอีก
เอามันต้องถอน
เอา
มันต้องถอนอีก
จากทบลายไดมอนด์ อ้าว
ถอนมา
จ้ะ
เป็นลม เอาเข้าไป เห็นไหม
ไปเอาเข็มฉีดยามาเป็นลมพร้อมกันสองคน
ฉีดยาได้มันก็พอเศร้าดอก
ไม่หยัง
จังไหนจังมาเฮ็ดจังสี่อีปลายมันไข่หัวก็ฟื้นมันก็ซื่นบานแล้วจังไหนจังมาฟูบอีกแล้ว
ไผมาสีดกับว่าไข่กันว่าเป็นพ่อใหญ่หลอด
โอ้ย
ได้ยินชื่อนี้ฟื้นเลยนะมึง
อืม
มาสีดก็มาเจ้ากันมาเป็นพ่อใหญ่หลอดนะจ๊ะ
อยู่ในจิตใจมันมีอย่างเดี
คิดหลาย
คิดหลาย
โอ้ยก่อนซ่อนแต่ส่งผมไม่เพิ่นนี่ดอกโอ้ยเนาะ
ซ้ำเฮาซ้ำเฮาละวะในหัวสมองมันมีหยัง มีแต่แนวเดียว พาออกหารถสิบล้อมัน เอ้ยมีแต่ความคิดสร้างสรรค์พะนาว่าเพิ่นว่า
มีแต่ความคิดสร้างสรรค์ดีเฮ้ย เปิดโตเป็นทีม
เบิ่งก่อนล่ะ
แม่นแล้วบัด โอ้โห โอ้ยโอ้ยหุ่นเป็นหุ่น ผิวเป็นผิว
งี้งี้งงงมันเป็นงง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  งักงัก
แม่นพระกระเทศหยังก็ได้
วาดคือผิดกันแท้ วาดคือแตกต่างกันแท้
อืม
ของข้าเจ้าคือเต็งตึงดีแท้
เออ
มันของข่อยคือเป็นจังซี่
เป็นจังไดเป็นจังได
ตรงลงเต็งเลงมันเป็นตรงลงเต็งเลง ตรงลงเต็งเลงมันเป็นตรงลงเต็งเลงมันเป็นเห็ดอะไรกับพวกเข่งมันเป็นโยนโยนยันยันดุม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 
พอตอนไม่ประทับใจบ่ประทับใจ
บ่ประทับใจมองไหน
บ่ประทับใจท่าเต้น
ท่าเต้น
โอ้ยท่าเต้นเขาดีก็ดีอย่างเฮ็ดเสียเพลงมาเบิด
เรียกอ่ะ
มันรู้ท่าเต้นมีแต่จังสีนี้
สิลงสิถอนตีจะเฝ้า
บ่มักบ่มักบ่มัก
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้าลงเฝ้าถอน อาสิลงสิถอนไหนใส่กระตาเด้อ
เออใส่กัน
จังสีมันต้องถอน
เออเนี่ย
อันนี้ก็ต้องถอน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  ไปบ่ได้ อันนี้ก็ต้อง
เบิ่งหน้าได้ไหมว่าผู้ใดนั่นน่ะ
โอ้รุ่นนี้ถอนมาไว้หรอก
เอาแล้วมึงถอนมาไหวมึงจะเฮ็ดจังไดบัด
ถอนมาไว้เอาเอารถตัดหญ้ามาหลอด
เอารถตัดยางกับวายุครับบ่แม่นรถเกี่ยวเข่าอ่ะ มึงเอาถุงดำมาเฮ็ดหยังถุงขยะตัวหั่น
ขั้นเสียรถตัดหญ้าเอารถเกี่ยวเขามาเนี่ยกระตาเนี่ยคือสิบ่พ่อดอก
อ้าว
เบิ่งแล้วเป็นจะ โอ้โห เต็มถุงแล้วก็สิแบกยางเลยได้ปะ
ปาด
ถามทางเลย
ยางพาบ้าน
พาไปเลย
คนเห็นก็สิเอิ้นถามแล้วบัด
ถามบางได้
แบกถุงยาง
ถุงทอน
โอ้โห
ถอนยัง
หากเนาะกองเชียร์หลายเนาะ
ไล่แล้ว
เบ้าอีหยังนี่ได้คะแนนเบิด ปาดมันอกมันใจเนาะสู
มั่นใจค่ะ
มูตูกับมันอกมันใจคือกันบัดนี้สิโชว์เป็นทีม โชว์เป็นทีม
มากระส่งผมแม่นก
จังได
ว่ากันใช้แว่นตาไงเนี่ยอุ้ยมาเพียงกันกับแฟนเพลงประจำเลย
ผู้ใด
ยายลัด
แม่
ยัง
อย่าเฮ็ดทรงผมทรงนี้เถอะ
ยัง
มันคืออีแพด
ใจกว่า
อีแพด
เอา
สิเฮ็ดหยังบัด
สีโชว์
เอาโชว์ทำไม
เอาเติมความมั่นใจสักวันจะสมมติเอาลบหน้าลบหลังแม่สิบ่มั่นใจ เอาอีหล่ะโชว์
คือยายโลกมันคืออะไร เออ
อาเต้นเฮ็ดคือบัดอ่ะ
เอา โชว์แบบลำเพลินกกขาขาวอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน
เออ เออ
เนี่ย
นี่ก็อนุรักษ์วัฒนธรรม
จ้า
เออเอาลองเบิ่งสัน
เอาเบิ่ง
ดนตรี นี่ล่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา แห้งแล้ง แต่ว่าบ่แห้งแล้งน้ำใจแห้งแล้งแต่ฝน น้ำใจอีสานบ้านเฮาดีงามกันกุสู่คนพี่น้องตอนนี้เบิ่งลีลากันฟ้อนของนางเอกสาวของเฮานะฮะมื้อนี้ทีมงานของเฮามารำให้พี่ให้น้องกันฟังโอ้ยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งจะได้ก็งามเบิ่งจะได้ก็เป็นอ่อนซ้อน
เอา ไอ้ข้างเรา
ห่วย
เออ
เบิ่งกันแต่แม่เบิ่งกันแต่แม่ ห่วย
บ่ได้บ่ได้
ห่วย
เฮ็ดหยังละบัดเนี่ย
ซอยกันซอยกันซอยกัน
โอ้ยใครไม่แท้
ห่วย
ถ้าประหยัดค่าโตแท้
พอดีสเล่ แม่น้อง
ล่ะ
ตอนนี้อาการคนไข้ กำลังทรงตัว และตอนนี้อาการคนไข้ เริ่มจะแข็งตัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว โอ้ยยังไงก็ช่างต้องไปหาหมอดีกว่าไปตรวจเลือดดู ว่าเป็นอะไรบ้าง อะเป็นจังไดก็อยู่
คือบ่หับอายได้ล่ะ
โอ้ยเป็นได้อายข่อยเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
อืมกินข้าวกินน้ำนี่เฮงหน่อยเฮงจอยอยู่ คันผู้อ้วนคือน้องน้องก็ห่วงได้ยัง เข้าใจบ่ ย่ามกินข้าวก็กินแน่
เอออยากกินแต่กาแฟไฟ
เออ เอาตัวอย่างคือน้องเนี่ย
อายก็กินอยู่อายกินเทละเท่าหัวหมาเหงานี่ล่ะ
นั่นนะ
ปั้นพ่อหัวหมาเหงา
เทละคำ
จำไว้
เอาอายไปโรงพยาบาลนะ
เนี่ยน้องสิพาไปโรงพยาบาล
อายยังบ่ฮอดใช้แล้ว
อืม
โทรไปบอกโรงพยาบาลนะ
ว่าหยัง ว่าหยัง
ให้ ห้องฉุกเฉินจะเฝ้าปิด
อืม
ห้องดับจิตให้เปิดตลอดเวลา
อืม
คือสิอยากอยู่ห้องเย็นๆแล้วล่ะไอ้
เออว่า
ไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 น้องจะพาไป
เออ
เอากันไป
โอ้ยน้อง
เอากันไปเอากันไป
น้องชื่อเออ
โอ้
<laughs>
ได้แน่ของข้าเจ้าอยู่อนุรักษ์วัฒนธรรมลำเพิ่นกกขาขาว วันนี้ดาวทองมาอีละสิเฮ็ดอีหยังก็บ้านเนี่ย ฮะ สู้สิเฮ็ดอีหยังก็ลำซิ่งอ้าวดาวทองล่องซิ่งอันนี้ก็วัฒนธรรม ประจำภาคอีสานคือกันเด้อ ที่แม่ผู้ข่อยม่วนม่วนหลายว่าท่านหมอลำไม่ลูกอ่อนเอาล่องเบิ่งกันนะ กาแฟบ้านตองห้าตรานกน้อยอุไรพรเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ จัดหมอลำไม่ลูกอ่อนให้กับหน้าที่การงาน จิตวิญญาณของนักแสดง หาเงินซื้อนมเลี้ยงลูกอีหลาเอ่ย
ซิงซิงซิงหมอลำซิงอีสานมีคนจองงานจะลองงานกฐินผาป่าดาวทองมีแต่ของใหญ่ๆสิ้นสำใดขึ้นอยู่กับราคาตั้งแต่หมื่นสี่หมื่นห้าไปจนฮอดหกหมื่นเจ็ดหมื่น ถ้าเจ้าภาพงานใดมีเงินนั้นอยู่ไม่ถึงหมื่นแนวงานได้หนึ่งไปงานช้างสี่ชายสี่ มีเงินอยู่ไม่ถึงพันแนวงานจะมาทันทีมีแต่เครื่องใช้ซีดีกับที่เครื่องสีหนึ่งเครื่องจำพวกข้าวปลาอาหารเจ้าภาพก็ต้องสิ้นเปลืองก็คือจ้างหมอลำเลืองหางเครื่องคอดก้อยกระต่ายโอ้ยน้อเจ้าภาพเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ยเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อ
พ่อเสียดาย พ่อเสียดายหมอลำไฟไส้ผัดมาจอคิวอยู่หมอลำไม่ลูกอ่อนเศร้างาบเศร้าเงยเอาหมอลำไฟไส้
หมอลำฝ่ายซ้ายมาแล้ว
แน่
<laughs> หวัดดีหมอลำฝ่ายยิ่ง
สวัสดีค่ะ
ตัดผมบอบเนาะผมหนามาจะมันเจ๋งครับใช้งานนี้โดยเฉพาะบ่ครับ
พ่อสิมั่นใจได้ยินว่าคือยายหลัด
เป่าขึ้น
อ่ะ
โอ้
เป่า
โอ้
ขั้นหัวเลยคอย
หมอแคนหมอแคน
เอาเป่าขึ้นหมอแค้น
คอยว่าเป็นหมอแคน
โอ้ละเนาะ โอ้
คอยว่าเป็นหมอแคน
เจ้าแม่นไผเดียวเนี่ย
คนถือแคน
หมอแคนหมอแคนหมอแคนคือมามาจากไส อ่าไม่ยัง
โอ้ ดังเสือกดังเสยมา
ครับผมฟังเนี่ย
ไอ้ก่อนเนี่ย
หมอแคนครับ
คือว่าเปิดหน้าเปิดตา
โอ้ยเป็นหนี้เป็นสินคนไหนประกาศสูนาเจ้านี้วะ
ผู้ใดเจ้านี้เดี๋ยวนี้
นั่นเด้อ
ตัดผม
ได้ลัดนั่นเด้อ
ยังก็ขึ้นเพิ่นบ่ท่วงหนีดอก
อีนี่วะ
เออ
โอ้โห
หมอแคนซื้อหยังเนี่ย
สถิตน้อยแอลสวรรค์ครับ
บ้านอยู่ไส
มาแล้วมาแล้ว
ไม่หยังอีกบ้าง
ฮะ
มาหยังบ้านเนี่ย
ขายยาสูด
อ๋อมึงก็ก่อน มาขายยาสุด เอาหมอลำไฟใส่ซื้อหยัง
กูได้มาแล้วแม่กูเสียมันเสียเที่ยวทำไมเหรอ ยาสูดนะยาสูด
โอ้ กายกายกายหน้าเวทีซ้ำนั่นน่ะได้ค่าโตอีกเด้
เอาเป่าแคนโชว์แคน
โอ้ละ
เล็กเล็กเล็ก เล็ก เป่าแค่ไหนได้ละ
เอา เจ้าเป่าว่าเป็นดิ
โอ้ยคันคอยเป่าเป็นเขาไม่ได้ยากน้ำมันจำเป็นเลย เป่าแค่ละ โอ้ยให้ปากถือแค้นก็มีห้าชัวร์เลย โอ้ยก็เลยสิบ่เสียมากูเป่า
เอาเจน้ำไผ่ หนึ่งสองสาม
ตบมือให้แอวหมอแค้นคอยได้พี่น้อง แค่คงจุงคงจุงเขากว่านั้นนะมึง <laughs> โอละนอ ลาเออ
สอย
นี่หยังคือความ
เอาหมอลำก่อนจริงมันก็ต้องมีสอยแหล้วเนาะ นกแต่แต่ นกแต่แต่กระบินความปลายพักกระเดา ผู้ใดมักผัวเขาขอเสียงหน่อย
เขาทาอยู่ตัวหมอแค้น อากจังวาสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง สาธุสาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาคุมมาเหลี่ยม หมอลำหมอแคน เดิน
สอยสอย นกแต่แต่ ตัวเก้าหันละ
ตัวไหนเดียวเดียว
โอ้ตัวมันบินความพักกระเดาพวกนึงหันน่ะ
โอ้โหอันนี้มันจะไปใส่บ้าน
จังว่าเบิ่งมันก่อน นกแต่แต่ ตัวเก้าหันละ บินความปลาย่อ ว่าแต่เจ้าของเป็นอบตล่อสิตู่บ้านละ ตำบลไหนล่ะถือคือห้องแห้ง
อากระจังว่าจิกปอกแก้มเจ้าจิกปอกไอคอคอเขาว่าคนไอโซตาโปโปเขาว่าคนตาสวดปากบวดหนวดเขาว่าคนปากมอยสูงค่อยว้อยเขาว่าคนหางเยินสูงเจินเทินเขาว่าคนหางยาวหัวขาวขาวเข้าเอินว่าหัวงอกคู่จอวอกเจ้าหูบอหูหยังหมอแคน
ผู้แคน
มาให้เป่านาตีแนวของข่อยมักสัตว์เข้าไปคักๆจนนาหิวคิ้วงอจนบักหัวเห็ดผอน้ำลายย้อยยามยางอีนาง เออ ลำเมนว่ามือนี้มาพ่อหนาพ่อตาหมอลำฟ้ายิ่ง หัวหน้าหมอลำซื้อจังไหนเกาะหมอลำนกน้อยขี่งกว่าที่เขาว่า ผู้ที่สองหมอลำจักรจันดาวไพ่หมอลำลาด
เว้าสั่งสรรค์แน่เว้าสั่งสรรค์แน่
เออเบาสันสันหมอลำนกน้อยอุไรพร หมอลำลาตีดาวหูโตหมอลำปานดำคำคูณหมอลำ หยาดลุงกระนกวันหมอลำจีละวันพรวิเศษ
โอ้ยหมอลำไฟใส่
ครับ
หมอลำไฟยิ่งก็หลายคนแต่ว่า
หลายคนตัว
เป็นยังไงเนี่ย
หมอลำผู้ชายมีผู้เดียวไหม
ผู้เดียว
ให้จะได้เขาจะ
สู้สู้
โอ้สู้ไว้โอ้ตัวตัว
ปีกายกับปีนี้บ่คือกันบ่แค้น
แม่นอยู่
ปีกายบ่งามซ้ำปีนี้
เออ
ปีนี้ตัดผมหนามา
ปีนาตัดผมนายยังบัด ตาเสียว
โดนโดนเจอกันเทียหนึ่งโดนโดนก็เจอกันเทียหนึ่งตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่ แต่ก็ละสมาดำมาแหล่เดี๋ยวนี้ใครแหน่กะเศร้าแหล่เศร้าดำเดี๋ยวนี้ใครแหน่กะเศร้าแหล่เศร้าดำ
ตรงนั้นก็สวยดีตรงนั้นก็สวยดีเสียที่จะเห็น
เจ้าไปเห็นของเพิ่นย่ำไหนล่ะหมอแค้น
คือว่าเออคือเอาไหมเหรอ
เห็นขนเหล้าดำมันมันบ่เป็นสีดำเหมือนทั่วตัวได้นั่นอันนั้นดำคีรีเพิ่นเอิ้นนั่นนะ ยกแรกแหกมันวายคู่วายขั้นเรียบร้อยแล้วจวดจักบาทแน่หมอกองไว้ จวด
โอ้ลีลาละบาดเนี่ยหมอลำกับหมอแคน
มาเข้ากันดีแท้เนาะ
เติมพลังเอ็มแน่เติมเอ็มร้อยห้าสิบแน่
นี่ละพี่น้อง ประเพณีภาคอีสานของเฮา เมื่อยกับอดหมอแค่เลย บ่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยอย่าลืมเอ็มร้อยห้าสิบท็อปไลน์ไดมอนด์ เทปดีมีคุณภาพ แล้วกาทั้งพุ่นกาแฟบ้านตองหาเด้อ อานกน้อยอุไรพร
ปีนี้กระเบิดดอกงวดรถนะนะ
หมอลำ
โอ้ยคือบ่ลำละบาดเนี่ย
อาพี่น้องสุดจะได้เมื่อฟ้ามิจะแดดกับฝน สุดจะได้เมื่อคนกินเหล้าแล้วก็ฟ้อน ผู้ใดกินเหล้าบ่ฟ้อนแสดงว่าผู้นั้นถึงเราปลอม
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อ พากันละมวนเลียหลาย
โอ้เมีย
เด้อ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 เออเออเจ้าเป็นหมอแคน ไอ้บ่เยอะ
ไฟรับได้ตัวเนี่ย
โอ้ยเว้ย
เอาไป อ่ายาวสโลว์จากบาทแน่หมอกองเข้า จดแค่จ้าวาสนาแล้วบ่ได้กีดดาวแก่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดขี่สนิมแล้วบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติ
อวยหนามาพี่เด้อมาเบิ่งลำซิ่งอวยหนามาเบิ่งลำซิ่งบัดนี้ฮอนนี่ล่ะฮอน
ราไทย
ยาวยาว
นี่ล่ะมันมวนไหลมันเป็นจังสี่ล่ะ
จากกาแฟบ้านตองหาฮอนบริษัทท็อปไลน์ได
เอาฮอน
เอายองยอง
คอม เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
ยอง
เฮ้ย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  ติดตีมานี่ติดติดติดตีแล้วมานี่ติด หมอกองไข่เลี้ยวว่าเห็นมือนี่มันบัง ว่าเป็นหยังดอก